ไทยทึ่ง
พูดถึงเรื่องของการนำวัสดุเหลือใช้หรือการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์นะครับหรือที่เราเรียกว่าการรีไซเคิลนั้นก็เชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงจะนึกถึงนักวิชาการหรือไม่ก็นักประดิษฐ์นะครับแต่ถ้าบอกว่าขยะที่เขานำมารีไซเคิลนั้นกลายมาเป็นงานประติมากรรมปูนปั้นแล้วก็เราคงนึกไปถึงศิลปินสักคนแต่ไม่ใช่ครับไม่ใช่สักอย่างเพราะงานประติมากรรมปูนปั้นสวยๆเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นจากการรีไซเคิลขยะโดยแนวความคิดและฝีมือของพระครับดร.พระสถาปนาพุทธิวังโสแห่งวัดสุวรรณารามราชวรวิหารนะครับแหมเป็นพระนักพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมที่เลื่องชื่อทีเดียวทางด้านการสร้างงานประติมากรรมปูนปั้นจากการนำวัสดุเหลือใช้หรือขยะกลับมาใช้ใหม่ท่านเนี่ยแหละครับเป็นพระสงฆ์องค์แรกที่บุกเบิกงานด้านการนำขยะมารีไซเคิลด้วยการนำมาสร้างเป็นงานประติมากรรมปูนปั้นนะครับและเหตุที่ท่านสนใจงานประติมากรรมรีไซเคิลนั้นก็เพราะว่าท่านมีความกังวลต่อปัญหาขยะที่นับวันจะเพิ่มมากขึ้นประกอบกับมีความสนใจงานด้านปูนปั้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเอาทั้งสองอย่างนี้มารวมกันก็เลยลงตัวอย่างสมบูรณ์ครับโดยการนำปูนซีเมนต์กับวัสดุเหลือใช้มาผสมผสานรวมกันจนกลายมาเป็นงานประติมากรรมปูนปั้นที่มีความสวยงามไม่แพ้ใครอย่างที่เราได้เห็นกันอยู่นี่แหละครับ
เดิมทีอาตมาทำงานบริษัท แล้วก็ออกมาสอบเข้ากรมโยธากองแบบแผน แล้วก็ไปบวชเพื่อน เพื่อนมันไม่บวชแล้วมันหนีไปอ่ะ ก็เลยบวชแทนเขาบวชแทนเขาก็กะว่า7 วันคงจะสึกก็ไม่ได้สึกพอเข้าไป เห็นหลวงพ่อ กำลังตีราคา ศาลาการประเรียนเลยมานั่งคิดตกลงว่า สร้างศาลาการประเรียนอันนั้นคือสำเร็จ ด้วยเงินแค่7 ล้านกว่าก็คิดแล้วว่า ทั่วประเทศไทยเนี่ยไม่มีพระ ที่คิดงานก่อสร้างไปเจอหลวงพ่อวัดไหนก็ มีแต่ธรรมะไม่ได้เรียนรู้เรื่องนี้เลยตัดสินใจบวชต่อไปจนถึงขณะนี้ตกประมาณ38 ปี
วัสดุส่วนใหญ่ที่พระอาจารย์นำมารีไซเคิล มีอะไรบ้างฮะ
กระดาษที่ซึมซับน้ำได้ อาทิเช่น หนังสือพิมพ์ แล้วก็ ผสมกับปูน บดกระดาษให้ละเอียดสับเอาแล้วก็ผสมกับปูนแล้วก็นำมาปั้นส่วนขยะที่เป็นขยะแห้ง ก็ใส่ในตัวเก้งกวาง
สำหรับงานประติมากรรมรีไซเคิลของพระอาจารย์นะครับแหมจะเริ่มจากการขึ้นโครงเหล็กก่อนครับหรือถ้าจะทำเป็นรูปกวางนะครับก็นำเหล็กเก่าๆนะครับมาขึ้นโครงเป็นรูปกวางนะครับโดยจัดท่าให้เข้าที่ใส่หูใส่หัวเข้าไปจากนั้นก็เอาตะข่ายมาห่อหุ้มรอบลำตัวกวางทั้งหมดนะครับทีนี้ก็เอาขยะแห้งต่างๆมาใส่ไว้ในตัวกวางครับจากนั้นจึงนำเอาส่วนผสมหลักนั่นก็คือปูนซีเมนต์กับกระดาษครับโดยจะใช้ปูน3ส่วนต่อกระดาษ1ส่วนรวมกับน้ำพอประมาณนำมาผสมกันแล้วปั้นขึ้นรูปใส่ตัวกวางอันนี้ก็ต้องใช้ฝีมือบรรจงกันนะครับเพราะต้องมาปั้นมาจัดแต่งกล้ามเนื้อส่วนต่างๆให้เหมือนจริงดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวครับและเพื่อเพิ่มความสมจริงมากขึ้นก็ต้องมีการลงรายละเอียดโดยการนำหวีมาขูดตามลำตัวเพื่อให้กลายเป็นเส้นขนทิ้งไว้ให้แห้งแล้วจึงค่อยลงสีครับจากนั้นก็พร้อมอวดโฉมต่อสายตาชาวโลกกันแล้วนะครับแม่กับประติมากรรมรีไซเคิลโดยฝีมือพระอาจารย์ติ้วครับ
พระอาจารย์มีความรู้เรื่อง งานปั้นมาจากไหนอะฮะ
จบมาจากอุเทนถวายก็ได้ความรู้ จบสถาปัตย์จากฟิลิปปินส์ก็ มีความรู้ ขั้นตอนหนึ่งส่วนประสบการณ์นั้น หาเอาเองทางการธุดงค์กลับเนี่ยงานเด่นคือจะ ทุกที่ไม่มีงานไหนเด่นเลยคือสวยทุกที่ผลงานที่ทำมา ยากที่สุดคงจะไม่มีเพราะมองทะลุหมด ก็ทำได้แต่ไม่ยาก
ผลงานประติมากรรมรีไซเคิลอันโดดเด่นของพระอาจารย์ติ้วนะครับซึ่งเป็นที่กล่าวขานกันโดยทั่วไปว่ามีปรากฏอยู่ทั่วเขตกรุงเทพมหานครครับโดยผลงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจำลองธรรมชาติไว้ตามวัดโรงเรียนเกาะกลางถนนและสถานที่ทางราชการต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจำลองน้ำตกพร้อมบรรยากาศของสวนป่าที่มีบรรดาสัตว์จำลองจากปูนปั้นเช่นเก้งกวางช้างนกเงือกมาร่วมกันสร้างบรรยากาศอันร่มรื่นให้กับสถานที่นั้นๆครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะเอาขยะมาทำคุณประโยชน์ได้มากมาย
ก็เคยได้ไปสัมผัสอะค่ะตรงนั้นก็จะมีบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นบ้านเรือนไทยที่สวยมากนะคะตรงนั้นก็จะเป็นแหล่งในเรื่องของทำให้เราเรียนรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์ว่าบ้านเรือนไทยอะค่ะ เกิดขึ้นในรัชสมัยไหนแล้วก็มีลักษณะรูปทรงเป็นแบบเอกลักษณ์ของชาติไทยอะค่ะ
และนอกจากการสร้างสรรค์ผลงานแล้วยังต่อยอดแนวความคิดเรื่องการรีไซเคิลด้วยการสร้างคนขึ้นมาสารงานต่อประติมากรรมจากวัสดุรีไซเคิลโดยใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวในการสร้างงานพัฒนาชุมชนออกมาในรูปแบบของศูนย์รีไซเคิลเป็นศูนย์เรียนรู้ของเยาวชนนะครับรวมไปถึงประชาชนโดยทั่วไปได้ฝึกฝนงานปูนปั้นและได้รู้จักรักษาสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวโดยการนำวัสดุเหลือใช้มารีไซเคิลเป็นสิ่งประดิษฐ์รูปสัตว์ป่านานาชนิดครับ
ประโยชน์ประการแรกจากการทำ ด้วยวัสดุรีไซเคิลนี่ก็คือประการที่หนึ่ง ช่วยได้ของการทิ้งขยะไปโดยไร้ประโยชน์ ประการที่สองเป็นการจำลองธรรมชาติ ด้วยวัสดุเหลือใช้แล้วเพื่อให้เยาวชนหรือคนทั่วๆไปได้ตระหนักถึงธรรมชาติ ท่านก็อยากให้พวกเยาวชนเนี่ยหันกลับมาใส่ใจในสิ่งแวดล้อม
อยากให้ ก็ บำบัดของเสียเนี่ยกลับขึ้นมาทำใหม่ อาทิเช่น กวางที่เราปั้นนกที่เราปั้น มันเกิดจากขยะทั้งสิ้น ก็ ควรจะมีคนมาสานต่อไป
ภาระหน้าที่ในการรักษาสิ่งแวดล้อมนี่ก็ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง หากแต่เป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องร่วมแรงร่วมใจกันในการรักษาสิ่งแวดล้อมไว้ดร.พระสถาปนาพุทธิวังโสได้แสดงให้เห็นเป็นตัวอย่างได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ กับการเป็นพระนักประดิษฐ์ผู้สร้างสรรค์ผลงานมากมาย ผ่านประติมากรรมรีไซเคิลประติมากรรมจากการคำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ